ย่างหาเลาะร้านอาหารนะคะ ทุกคนค่ะนะ พากันมากินข้าวร้านอาหาร Fisherman นะคะ เกาะสมุยนะคะ ทุกคนค่ะ นะคะถ่ายบรรยากาศตอนนี้ สู่พี่สู่น้องเบิ่งจักหน้อยนะคะ ทุกคนนะ มารอบนี้อันรู้สึกว่าต่างชาติหลายขนาดนะทุกคนค่ะ ฝรั่งหลายนะคะ ช่วงนี้นะคะ
ไปได้แล้ว
พอบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้เนาะอุ๊ย น้องนุ้ย มันติดไม่ได้เหรอลูก
แม่
ฮะ รองเท้า ติดบ่ได้บ่ลูกบ่
แม่มันพัง
มันพังแล้ว เดี๋ยวแม่ แม่ว่าปาดออกเลยลูกอะนะเนาะ
ปากอ่อนเลยมันจะสวยปะ
สวยจ้า สวยคือเก่าละลูก
ไม่จะพังเลยเดี๋ยวมันติด
รองเท้าสายรองเท้านุ้ยน้อยนะคะ ที่ติดเอ่อ
ต้องเข้าเหมือน
ติดรองเท้าเพิ่นเสียสาวเดือนบอกให้ตัดออกเดี๋ยวสิตัดออกให้เพิ่นพี่น้อง
ตัดออกมาสวยทำทำ
เข้าร้านสเต็ก
Muss man wirklich sagen, wird wirklich First Class Toilette hier.
แล้วเป็นแม่หล่อมาก
อุ้ยเย็นนั่นแม่เบิ่ง
หนังมีไส้ก้อน
Berlin. Ja, Zigaretten.
แม่รู้เดี๋ยวหนูติดอันนี้ก่อน
She recognized you as well. Yeah, hundred percent. Same message here. Yeah, it's come. Or Martina.
แม่หนูว่าแม่ติดให้หน่อยแม่ติด
สาวเดือนสิได้ลาพี่และน้องไปก่อนนะคะ คลิปสั้นนะคะ
Here on the right side is Tele
อ่า
Ching Chong.
อ่า โอเค เวทมี ไปชิงช่องไหม
ชิงช่อง
ชิงช่องไหมไปไปเข้าห้องน้ำนะคะทุกคน พาน้อยๆเข้าห้องน้ำก่อนนะคะทุกคนค่ะ โอ้บรรยากาศ สวยงามนะคะทุกคนมาเลย ของ Fisherman เกาะสมุยสวยงามมากนะคะ
แม่นี่ขอกินน้ำนะพี่ผิว
มานี่มานี่มามาทางนี้สิคะ เจอแล้วนะคะห้องน้ำเอาเข้าไปเลยค่ะ ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะทุกคนค่ะนะ สวัสดีค่ะ